นี่ แต่บ่รู้ว่าบวชเณรหรือบวชพระ นี่ บวชฟักทอง ใส่ไข่กบไข่เขียด อร่อย บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮ้อน สุดยอด คือว่าแหละ คนไทยมันเป็นแบบนี้แหละ เขาไม่กลัวอ้วนเนาะ ขอให้กินให้อิ่มนอนให้หลับ ก็สบายสบายละ เส้นผมอ่ะ เพราะว่ามันมีน้ำตาล มันแห้งแซ่บ บ่มักเย็น เส้นผมอ่ะ เวลาต้มใส่เอาขิงใส่จักหน่อย โอ้ คัก ให้มันมีกลิ่นขิงจักหน่อย เวลาต้มใส่เอาขิงใส่จักหน่อย โอ้ คัก ให้มันมีกลิ่นขิงจักหน่อย อร่อย บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เส้นผมอ่ะ เพราะว่ามันมีน้ำตาล ของมักจ้ะ กินฮ้อนๆ เวลาต้มใส่เอาขิงใส่จักหน่อย โอ้ คัก ให้มันมีกลิ่นขิงจักหน่อย ของหวานที่ชอบทำกิน อร่อย แต่ว่าจะอ้วนหน่อยแค่นั้นแหละ เนี่ย ของมักจ้ะ กินฮ้อนๆ มาเพิ่มความอ้วนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากอ้วนก็มาเด้อ กินนำกัน นี่ อร่อย มาเพิ่มความอ้วนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากอ้วนก็มาเด้อ กินนำกัน นี่ อร่อย มาเพิ่มความอ้วนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากอ้วนก็มาเด้อ กินนำกัน นี่ อร่อย ฟักทองมันๆ มันก็เลยเข้ากันกับกะทิ เวลาต้มใส่เอาขิงใส่จักหน่อย โอ้ คัก ให้มันมีกลิ่นขิงจักหน่อย ฟักทองมันๆ มันก็เลยเข้ากันกับกะทิ ของมักจ้ะ กินฮ้อนๆ ของหวานที่ชอบทำกิน ฟักทองมันๆ มันก็เลยเข้ากันกับกะทิ เวลาต้มใส่เอาขิงใส่จักหน่อย โอ้ คัก ให้มันมีกลิ่นขิงจักหน่อย สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า กินของหวานนี่ บวดฟักทอง บวดฟักทองเด้อพี่น้อง มาเพิ่มความอ้วนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากอ้วนก็มาเด้อ กินนำกัน นี่ อร่อย ฟักทองกับมัน มัน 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 ฮ้อน สุดยอด ฟักทองมันๆ มันก็เลยเข้ากันกับกะทิ ของมักจ้ะ กินฮ้อนๆ เพราะว่ามันมีน้ำตาล นี่ แต่บ่รู้ว่าบวชเณรหรือบวชพระ นี่ บวชฟักทอง ใส่ไข่กบไข่เขียด ทำเองชมเองนะคะ ชมเองก็ได้ ฮ้อน สุดยอด เวลาต้มใส่เอาขิงใส่จักหน่อย โอ้ คัก ให้มันมีกลิ่นขิงจักหน่อย อร่อย บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เพราะว่ามันมีน้ำตาล ของหวานนี่ชอบทำกิน ฟักทองกับมัน มัน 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 เวลาต้มใส่เอาขิงใส่จักหน่อย โอ้ คัก ให้มันมีกลิ่นขิงจักหน่อย ของหวานนี่ชอบทำกิน เพราะว่ามันมีน้ำตาล มันแฮ่งแซ่บ บ่มักเย็น คือว่าแหละ คนไทยมันเป็นแบบนี้แหละ เขาไม่กลัวอ้วนเนาะ ขอให้กินให้อิ่มนอนให้หลับ ก็สบายสบายละ นี่ แต่บ่รู้ว่าบวชเณรหรือบวชพระ นี่ บวชฟักทอง ใส่ไข่กบไข่เขียด มันแฮ่งแซ่บ บ่มักเย็น ฟักทองก็มัน มัน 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 ฟักทองมัน มัน มันก็เลยเข้ากันกับกะทิ ของมักจ้ะ กินฮ้อนๆ ฟักทองก็มัน มัน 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 เส้นผมอ่ะ